อ่าวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าวิชาออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับหน่วยที่หนึ่งของเราจะเรียนรู้อ่าเรื่องของโปรแกรม Altium Design อ่าโปรแกรมที่เราใช้ในการอ่าเขียนแบบเขียนวงจรที่เราจะทำการเรียนในเทอมนี้ก็คือเราใช้โปรแกรม Altium Design และก็ Circuit Wizard อ่าก็ Altium Design ก็จะเป็นโปรแกรมประเภทที่ว่าไว้ออกแบบลายวงจร ส่วน Circuit Wizard ส่วน Circuit Wizard ตัวนี้ตัวนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของจำลองอ่าเขาเรียกว่า simulation ก็คือจำลองการทำงาน ให้เราเห็นว่าก่อนที่เราจะลงเอาเอาอุปกรณ์ไปลง
อาจารย์คะไม่ค่อยได้ยินเสียงค่ะพูดดังๆอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ชัดเจนไหมชัดเจนเนาะ
ชัดค่ะ
ชัดค่ะ
โอเคครับดูที่อุปกรณ์ตัวเองเด้อน่าจะเป็นที่ของตัวเองโอเคครับชัดยังชัดยังใครเมื่อกี้เนี่ยมนมนทิลาหรือว่าปัญญาพร
มันเบามันเบาเฉยๆค่ะมันเบา ของหนูฝนตก
อ๋อเพื่อนเพื่อนได้ยินเบาหรือว่าปกติครับ
ชัดเจนเลยอาจารย์
หนูได้ยินปกติค่ะ
โอเคครับน่าจะเป็นที่ฝนแหละอ่ะก็คืออย่างที่พูดมาก็คือ Altium Design จะจะทำงานในเรื่องของออกแบบลายวงจรออกแบบลายปริ้นส่วน Circuit Wizard สองวงอ่าจะลืมนะมีสองวงสองโปรแกรมที่เราจะใช้งาน Circuit Wizard ก็จะทำงานในเกี่ยวกับการ Simulation การจำลองก่อนที่เราจะเอาอุปกรณ์ไปลงในแผ่นปริ้นจริงๆเราต้องอ่าเราจะมีการ test ก่อน test ในคือการจำลองการทำงานในคอมพิวเตอร์ก็คือว่าเราจะ simulation ว่ามันทำงานได้จริงหรือไม่ในส่วนนี้ โปรแกรม Altium Design เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้สำหรับออกแบบออกแบบ พี ซี บี หรือออกแบบลายวงจรอ่าทีนี้ให้เรานึกถึงก่อนเลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่าในบ้านเราเนี่ยในครัวเรือนนี่แหละมันจะถูกประกอบไปด้วยแผ่นวงจรพิมพ์นี่แผ่นนี้สองแผ่นประกอบไปด้วยพวกนี้มันทำหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่ควบคุม control เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆให้ทำงานตามเงื่อนไขจำไว้นะทำงานตามเงื่อนไขนะถ้าไม่มีพวกนี้เราจะใช้อะไรไปควบคุมมันตอบได้ไหมถ้าเราไม่มีการควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์เราจะใช้อะไรควบคุมทุกคนจินตนาการการเปิดไฟจินตาถ้าเราไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมไม่มีรีโมทไม่มีอะไรเป็นอิเล็กทรอนิกส์เราจะเปิดปิดไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าด้วยอะไรอยู่อยู่ในบ้านมีไหมมีไฟไหมอยู่บ้านอ่าเราจะเปิดปิดไฟด้วยอะไร
สวิตช์เหรอ <chuckles>
โอเคถูกต้อง เราจะเปิดปิดไฟด้วยสวิตช์อ่าอ่าสวิตช์เนี่ยเป็นการสั่งงานแบบ manual ไม่ได้สั่งงานผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะอ่าทีนี้มันมีเงื่อนไขต่างๆในการทำงานด้วยอิเล็กทรอนิกส์อ่าสั่งการมันจึงเกิดกระบวนการอ่าเงื่อนไขต่างๆอย่างเช่นเครื่องซักผ้ายกตัวอย่างนะเครื่องซักผ้าอันดับแรกเราเอาผ้าลงเรากดสตาร์ทเราสตาร์ทด้วยปุ่ม manual ปุ่มเดียวก็คือ อ่าสตาร์ทกระบวนการอิเล็กทรอนิกส์มันจะสั่งการก็คือมันจะชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บมันก็ไปสั่งการวาล์วน้ำให้เปิดอ่านี่เป็นลำดับเหตุการณ์แล้วนะกระบวนการอิเล็กทรอนิกส์ทำงานแล้วทำงานแล้วทีนี้พอวาล์วน้ำเปิดปุ๊บพอเปิดน้ำหนักได้ที่อ่ากำลังชั่งน้ำหนักว่าอ่าน้ำได้เหมาะสมพอน้ำเหมาะสมปุ๊บทำการปั่นอ่าสั่งไปมอเตอร์ไปปั่นละหมุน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 เสร็จอ่าในกระบวนการหมุนโปรแกรมตั้งไว้ว่าอ่าหมุนกี่นาทีสมมุติว่าผ้าหนาผ้าบางก็ตั้งเป็นสัดส่วนของเวลาไปพอเสร็จปุ๊บกระบวนก็หยุดมอเตอร์แล้วก็ไปสั่งวาล์วน้ำปั๊มน้ำเข้ามาใหม่ปั๊มน้ำเข้าอีกเสร็จปุ๊บพอได้ที่ก็หมุนหมุนอีกล้างปล่อยน้ำทิ้งทำกระบวนการตาม process ที่ที่โปรแกรมเมอร์เขาป้อนป้อนเข้าไปให้อิเล็กทรอนิกส์ทำตามโปรแกรมนี่คือกระบวนการของวงจรไฟฟ้านะครับแผ่น พี ซี บี ทีนี้มาดูความเป็นมาดูนะจะซูมให้ดูนี่ในแต่ก่อนไม่มีแผ่นวงจรพิมพ์คนปิดกล้องหมดแล้วไม่มีแผ่นวงจรพิมพ์ไม่มีลายวงจรไม่มีลายทองแดงเราทำการเดินสายไฟให้คำสั่งต่างๆทำงานโดยใช้สายไฟเห็นไหมสายไฟลากลากลากอาจจะเห็นได้ว่ายุ่งเหยิงมากเลยนี่คือการกระบวนการทำงานของวงจรนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เหมือนกันทีนี้พอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเรายกตัวอย่างได้ไหมประวุฒิประวุฒิถ้าให้ประวุฒิไปซ่อมงานแบบนี้กลับไปบักกีเป็นแผ่นปริ้นประวุฒิว่าอันไหนง่ายกว่ากัน
บัดกรีเป็นแผ่นปริ้นท์ครับ
เออเห็นไหมมันก็เกิดการอันหนึ่งตัวซ่อมได้ง่ายนี่เห็นไหมตัวซ่อมอ่าตัวซ่อมได้ง่ายอ่าแผ่นปริ้นนะตัวซ่อมได้ง่ายแต่วงจรนี้อ่าคือข้อเสียของมันก็คือซ่อมยากอ่าตัวนี้อันที่สองก็คือพื้นที่ต้องใช้พื้นที่มากการที่ทำเป็นแผ่นปริ้นออกแบบแผ่นปริ้นนะครับหนึ่งย่อลงทุกอย่างย่อทุกอย่างให้เล็กลงส่วนอาจจะเห็นได้ว่าข้อเสียก็คือข้อจำกัดของมันก็คือนี่ใหญ่เทอะทะเลยกินไปประมาณหนึ่งโต๊ะกระบวนการ นี่เหมือนกันทีนี้เรามาดูความสวยงามการที่กัดปริ้นเป็นวงจรอ่าลงบักกีดีๆกับอ่ากับโยงเส้นแบบนี้พวกเราคิดว่าอันไหนเป็นระเบียบกว่ากันเห็นไหม
การจัดของอาจารย์
อ่าอันนี้เดินเส้นโยงเส้นอันนี้ก็ข้ามมาอันนี้ก็ข้ามไปข้ามมาข้ามเห็นไหมข้ามไปเกิดกระบวนการต่างๆถ้าเป็นวิทยุแบบนี้ไม่ได้เลยนะเกิดการเขาเรียกว่าเกิดอ่า transient ก็คือสัญญาณรบกวนพวกนี้อ่าข้อเสียนะครับอันนี้คือยุคก่อนๆนะครับต่อมาต่อมาวงจรเริ่มพัฒนาพวก พี ซี บี พัฒนาเป็นนี่ย่อมาเป็น พี ซี บี แล้วนี่ก็จะเป็นบอร์ดบอร์ดโทรศัพท์อ่าหัวเว่ยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านี่เป็น ซี พี ยู ของทีวีอ่าก็จะถูกย่อลงไปในแผ่นปริ้นแผ่นอ่า พี ซี บี แล้วลงอุปกรณ์ไปแล้วก็บักกีนะพวกนี้ทีนี้มาดูกระบวนการทีนี้ก็จะมีวิธีทำ พี ซี บี ก็จะมีหลากหลาย ก็จะมีหลากหลายอันนี้คร่าวๆนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียน ก่อนที่จะเราจะเข้าเนื้อหานะครับ ให้พวกเราอ่าทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนอ่าใครเข้า classroom แล้วครับ มีไหม
เข้าแล้วค่ะ
อ่า classroom ให้เราไปอ่าทำแบบฝึกหัดก่อนเรียน ผมให้เวลาอ่าให้เวลาห้านาที ไม่ต้องออกจากห้องเรียนหรอก
ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ต้องออกจากห้องเรียนอ่าให้เวลาทำแล้วก็ส่งทุกคนนะครับอ่าทุกคนเริ่มทำได้แล้วครับ
Twenty minutes later.
มีใครยังไม่ส่งไหมอ่ะเราไปต่อเลยนะครับถ้างั้นไปต่อไม่รอแล้วนะ มา มาถึงความเป็นมาของ พี ซี บี แล้วกันทีนี้ พี ซี บี นะอ่าในปีพศประวัติของทำคนที่คิดค้นนะครับ ประวัติในปีพศสองหนึ่งเก้าสองห้าเนี่ยมีนักประดิษฐ์ชาวอเมริกาจดสิทธิบัตรการออกแบบวงจรครั้งแรกเมื่อเขาฉลุวัสวัสดุที่เป็นสื่อไฟฟ้าลงบนแผ่นกระดานไม้แบนเริ่มตอนนี้ก็ยังหน้าตายังใส่ไม้อยู่ ยังไม่เป็น พี ซี บี ไม่เป็นทองแดงแต่เป็นอุปกรณ์ที่นำไฟฟ้าได้สื่อไฟฟ้าได้แต่อยู่ในแผ่นไม้ก่อนอันดับแรกเขาจดสิทธิบัตรนะครับตัวนี้เห็นไหมฝรั่งเขาจะสำคัญว่าเขาทำอะไรปุ๊บเขาคิดว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์เขาไปจดสิทธิบัตรเลยอย่างอาของประเทศไทยเราเนี่ยคิดคิดคิดเฉยๆทำแล้วก็ไม่ไปจดแล้วพอคนอื่นทำข้างๆก็บอกว่าเขาก๊อปจริงๆแล้วเขาก็ก๊อปมาแหละแต่คุณไม่ไปอ่าไม่ไปยังไงล่ะไม่ไปรักษาสิทธิ์ของตัวเองก็คือไปจดสิทธิบัตรอ่าพศสองหนึ่งเก้าสามหกอ่าอ่าคนนี้ครับก็คืออะไรนี่อ่าเป็นพัฒนาวงจรพิมพ์ตัวแรกที่ใช้ในชุดวิทยุสำหรับวิทยุก็คือเริ่มพัฒนามาแล้วอ่าเริ่มพัฒนาชุดแรกแล้วทำเกี่ยวกับอ่าวิทยุจริงๆแล้วนะครับใครเคยดูหนังเรื่องพวกเกี่ยวกับทหารน่ะเกี่ยวกับทหารน่ะอ่าใครเคยเห็นหนังที่เป็นจำพวกที่เป็นเกี่ยวกับทหารรบทหารอะไรอ่ะมันจะมีอยู่เรื่องนึงผมจำไม่จำชื่อไม่ได้มันจะทำมันไปแกะเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นไดโอดแล้วก็กลับไปเอาอ่าอ่าขดลวดแค่ไดโอดตัวเดียวกับขดลวดสามารถทำเป็นวิทยุได้เครื่องรับวิทยุได้นี่คือนี่คือกระบวนการทางอิเล็กทรอนิกส์อ่าเด็กเขาเรียกว่าไดโอดอ่า พวกไดโอดที่มีความไวสูงๆนะครับอ่าปีสองหนึ่งเก้าสามสี่นะครับจดอ่ามีคนจดสิทธิบัตรก็คืออ่าว่าอะไรฮิตเลอร์จดสิทธิบัตร พี ซี บี ขั้นสูงเกี่ยวกับการแกะสลักวงจรอ่าบนลงบนฟอยล์ทองแดงเนี่ยเริ่มมาแล้วคนนี้เริ่มเริ่มเค้าโครงเหมือนหน้าตาเหมือนอ่าหน้าตาเหมือน พี ซี บี เราแล้วแกะลงบนฟอยล์ทองแดงบนพื้นผิวใยแก้วและไม่เป็นสื่อไฟฟ้าก็คืออ่าแต่ก่อนก็เขาใช้เขาใช้ฟอยล์อ่าทองแดง กับใยแก้วใยแก้วนี่คือก็คือมันจะไม่นำไฟฟ้าส่วนทองแดงคือนำไฟฟ้าก็เหมือนกับ พี ซี บี ที่เป็นพลาสติกกับอ่าที่เคลือบอยู่อ่าที่เป็นชั้นอ่าทองแดงอยู่ด้านบนแล้วก็มี พลาสติกอยู่ด้านล่างอ่าตัวนี้ก็จะให้มันเป็นฉนวนหรือไม่ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ นำไฟฟ้าได้เฉพาะเป็นทองแดงเท่านั้นนะครับส่วนปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับอเมริกาและอังกฤษทำงานร่วมกันพัฒนาฟิวส์ระยะไกลระยะใกล้ฟิวส์ระยะใกล้สำหรับใช้ในเหมืองระเบิดอ่าและกระสุนปืนใหญ่อ่าตัวนี้น่าจะเป็นพวกฉนวนฉนวนต่างๆพวกพวกใครใครใครเคยดูบ้องไฟอะครับหลักการเดียวกันเลยพวกนี้เหมือนเหมือนใครเคยไปดูบ้องไฟบ้านใครมีบ้องไฟก็คือบ้องไฟต่างๆเขาจะใช้กระบวนการคือเอาขั้วขั้วไฟฟ้าสองขั้วแล้วก็จะมีดินปืนอยู่ตรงกลางพอเราอ่าเปิดสวิตช์ไฟก็จะไหลผ่านกันเกิดกระแสไฟแล้วก็จะไปไหม้ดินปืนแล้วก็ไปจุดชนวนนี่คือหลักการ และแม่นยำสูง และก็คุณภาพก็สูงด้วยอ่าประมาณนี้ทีนี้อ่าต่อหลังจากต่อจากนี้ผมจะให้พวกเราไปอ่าให้พวกเราไปดูวิดีโอในการติดตั้งโปรแกรมซึ่งผมได้อัปโหลดวิดีโอไว้ใน YouTube แล้วอ่าให้พวกเราใช้เวลาสักอ่าวิดีโอประมาณสิบ สิบนาทีให้เราดูวิดีโอสิบนาทีแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วก็มาเจอกันใหม่อีกประมาณสักยี่สิบนาทีพร้อมกับโปรแกรมที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์แต่ละคนโอเคไหมครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ อ่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วทีนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะให้งานเราก็คือทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับท้ายบทแล้วก็สรุปนะสรุปขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Altium Design และก็ Circuit Wizard อ่าผมจะให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงดีไหม
ค่ะ
โอเคครึ่งชั่วโมงให้เราทำแบบฝึกหัดไม่ต้องออกจากกลุ่มนะทำแบบฝึกหัดท้ายบทเสร็จปุ๊บแล้วก็สรุปอ่าสรุปอืมสรุปการติดตั้งโปรแกรมในใบงานข้างล่างอ่าสรุปมาอย่างละเอียดนะครับสองสองอ่าตอนที่สองสรุปมาอย่างละเอียดแล้วก็ส่งในอ่าท้ายคาบเดี๋ยวผมจะตรวจโอเคโอเคครับถ้างั้นเริ่มเริ่มทำแบบฝึกหัดท้ายบทได้เลย
Twenty minutes later.
เดี๋ยวดูงานก่อนที่เราส่งมาก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับโอ้โอเคเดี๋ยวจะไล่ตรวจให้นะประมาณนี้เกื้อกูลโอเคครบทุกคน ถ้างั้น วันนี้เดี๋ยวผมขอเช็คชื่อตาม เนื้อหาเออตาม รูปแล้วกันที่เรามีผมขอหยุดนำเสนอนี่ก่อน แชร์ โอเคครับเอาเปิดกล้อง เกื้อกูลเกื้อกูลสุดท้ายละ อ่า
เกื้อกูลเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
<laughs> โอเค มาทีนี้โอเคเช็คชื่อตามรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมจะลงในแชทไลน์เราว่าใครขาดไม่ขาดจะสรุปให้ทีนี้อ่าคาบหน้าเจอกันในหน่วยที่สองโอเคครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอจบแค่นี้หัวหน้าบอกครับ
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ